อัลติสเข้าใหม่ไมล์60,000ครับ เป็นปี 19.20 ได้โฉมหน้าใหม่ 1.6G นะครับผม นี่ครับสภาพแรกเริ่ม คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ รถยังไม่ได้ทำสปาหรือว่าปรับสภาพใดๆ นี่คือสภาพแรกเริ่มนะครับนี่ครับภายในสภาพกริบๆแบบนี้เลยเบาะเป็นแบบ bucket seat นะครับนั่งสบายๆนะผิวสัมผัสโคตรดีนะครับผมแล้วก็ตัวถังใหม่ TNGA นะครับเข้าโค้งแล้วก็ช่วงล่างดีมากยิ่งขึ้น คันนี้ติดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ท้ายเพิ่มมาให้แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมใครสนใจคันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาชมอย่างละเอียดดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยอัลติสมือสองนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะเป็นตัวอัลติส 1.6 รุ่น G ปี 2019.20 นะได้หน้าใหม่โฉมนี้แบบนี้แล้วนะครับผมคันนี้ไม่แค่ 60,000 นะครับบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดราคาพิเศษบอกเลยนะสุดดีสุดโดนะ 519,000 นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,900 นะครับรายละเอียดไปรับชมพร้อมกันนะ นี่ครับดูที่ไฟหน้านะครับใสๆเลยอันนี้คือสภาพดิบยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าทำสปาใดๆนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็คันนี้พิเศษเจ้าของเดิมติดตั้งในส่วนของตัวไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจังหน้าได้เป็นแบบโครเมียมนะครับสวยๆเลยนะครับเหลี่ยมสารผิวพรรณที่ฝากระโปรงนะคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยบุบนะครับผม ส่วนตัวแม็กนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับขอบ 16 นะครับผมได้ดิสเบรก4ล้อนะครับสำหรับตัว Altis นะครับผมยางมิชลินปี 23 นะครับดอกยางยังเต็มๆลึกๆอยู่เลยนะครับด้านข้างผิวพรรณด้านข้างสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้นะครับตัวมือจับได้เป็นแบบโครเมียมนะครับกุญแจ Smart Entry นะครับสามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถได้นะครับสำหรับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยงานสีเบจตัดกับสีดำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแผงประตูเดิมนะครับสปอร์ตเมทอาร์ซีนซิลิโคนเดิมนะครับเรียงตัวแบบครบๆสวยๆนะครับตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับผมกระจกระบบไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานนะครับเป็นออโต้เลยนะครับผมซอกประตูเดิมนะครับหัวน็อตแห้งๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับนี่ คือรายละเอียดตัวรถแรกเริ่มที่รับเข้ามาเลยนะครับผมใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้รับประกันอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะครับปี 2019.20 นะครับไมล์แค่ 60,000 พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction รับสายวางสายได้นะครับสภาพพวงมาลัยนะสภาพสมบูรณ์ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับเครื่องเสียงเดิมนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็CD FM AM ได้นะครับผมแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแบบออโต้ได้เกียร์อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับคอนโซลด้านหน้านะสภาพสวยๆเลยนะครับเบาะหนังสีน้ำตาลตัดกับสีครีมนะครับเบาะเป็นแบบ bucket seat นะครับผมพวกนี้เบาะจะโอบกระชับแล้วก็นั่งได้สบายกว่านะครับกว่าเบาะแบบเดิมนะครับ ซอกประตูนะครับหัวน็อตคมๆแบบนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับจุดแปะสติกเกอร์ label ตัวรถอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,900 ดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะครับ นี่ครับเบาะด้านหลังสภาพสวยๆตึงๆเช่นเดียวกันไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมเพดานสะอาดสะอ้านอันนี้คือสภาพแรกเริ่มนะครับที่รับเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับหัวน็อตคมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับแล้วก็ อัลติสโฉมนี้นะมีในส่วนของแอร์แถว2ให้แล้วนะครับคนที่นั่งแถว2ไม่ต้องกลัวร้อนแล้วนะครับนะใครสนใจรีบติดต่อรีบปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปสามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะครับแล้วก็คันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งด้านท้ายนะครับเพิ่มเซ็นเซอร์มาให้2จุดนะครับสเปคเดิมบอกไว้ก่อนว่าในส่วนของเซ็นเซอร์มันจะไม่ได้มีให้แต่ว่าอันนี้เจ้าของเดิมติดเพิ่มมานะครับไฟเบรกเป็นแบบ LED ไลท์ไกด์สวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวอันนี้คือสภาพแรกเริ่มที่รับเข้ามานะครับแจ้งไว้ก่อนนะครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับรับรองกริปขึ้นแน่นอนนะครับ เข้าไปดูโครงสร้างด้านในนะครับ นี่ครับโครงสร้างด้านในนะครับที่เก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้เลยนะครับคานด้านในนะเนี่ยครับสปอร์ตเมนอาร์ตเรียงตัวแบบครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับปั๊มทุกอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเช็คตรงนี้นะครับหัวน็อตฝากระโปรงหลังไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับฝากระโปรงของเดิมโรงงานนะครับไม่เคยแกะเปลี่ยนหรือว่าถอดนำไปซ่อมสีทำสีนะครับเช็คให้ดูรายละเอียดทุกจุดวันนี้ผมพาเช็คพาชมนะครับเช็คเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามาว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับ ดูในส่วนของด้านล่างนะครับด้านล่างล้อยางอะไหล่มีให้ครบนะครับอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีครบไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยจมน้ำนะครับรถทุกคันของเราคัดแล้วก็เช็คมาให้แล้วนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำนะครับผมแล้วก็คันนี้ยิ่งได้เป็นรถหน่วยงานที่ปลดประจำการเข้ามาประวัติศูนย์มีนะครับเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะครับเป็นรถที่เข้าศูนย์นะครับและการดูแลมันนั้นค่อนข้างถึงเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวประตูเปิดไว้นะครับผมมีคนเปิดไว้เนี่ยครับสปอร์ตแมนอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามรถสวยมากไม่มีช้ำนะครับผมเนี่ยครับใครได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนไมล์แค่ 60,000 นะครับห้ามพลาดกันนะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่ารับประกันคันนี้อยู่ไม่นานนะครับอันนี้คือเขาเช็ครถก่อนนะครับนี่สปอร์ตแมนอาร์ตเรียงตัวแบบนี้เลยนะครับอาร์คเดิมนะครับไม่มีชนหนักไม่มีเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะเนี่ยครับ นะครับดูแผงประตูนะครับสภาพสวยกริบเลยนะครับ นะย้ำอีกครั้งนี่คือรถที่เข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพ นี่ครับโอ้โหสวยจริงๆนะครับซอกประตูเดิม อันนี้ก็คือเป็นแผ่นเป็นตัวสำเนารถนะครับนี่ นะครับปีเป็นตัวอัลติสนะครับเครื่องยนต์ 1.6 125 แรงม้านะฮะซอกเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ เพจตัวรถนะครับเป็นรถปลายปี 19 จดปี 20 นะครับสำหรับคันนี้นะครับระบบเบรกก็ดิสเบรก4ล้อแอร์แบ็ก7ใบเรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยอัลติสเนี่ย คือหายห่วงวางใจได้นะครับถัดมาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.6 ลิตรนะครับ125 แรงม้า เครื่องเดิมไม่เคยผ่านการติดแก๊สน็อตต่างๆ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับไม่เคยการโดนการเปลี่ยนเครื่องใดๆนะครับแห้งๆใสๆนะครับส่วนของเหลวต่างๆนะเดี๋ยวเราดูแลนะครับขาดตกบกพร่องยังไงเดี๋ยวเราดูแลให้แล้วก็เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนปล่อยอีกทีนึงนะครับ ให้ดูโครงสร้างนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมก่อนเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะฝั่งซ้ายเรียงตัวครบสวยงาม ซอกด้านในไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับของหัวน็อตนะครับผมฝากระโปรงนะครับอันนี้ฝากระโปรงเคยแกะเอาไปทำสีแต่ว่าทำสีเพื่อความสวยงามไม่ได้ทำสีเพราะว่าโดนชนหนักเข้ามาเพราะว่า สังเกตที่อะไรนะครับซอกด้านในนะครับจุดสำคัญคือยังไม่เคยแกะนะครับอันนี้คือรายงานตามตรงเลยแล้วก็อันนี้คือเป็นฝากระโปรงเดิมปั๊มชัดเจนนะครับแผ่นกันความร้อนสภาพเกิน 90% พร้อมใช้งานเลเบลสติกเกอร์อยู่ครบนะครับรูกลมๆฝากระโปรงนะครับไม่เคยอุบัติเหตุหนักนะครับคมๆแบบนี้เลเบลสติกเกอร์มกอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ได้เดิมหมดนะครับนี่อันนี้เคยแกะอันนี้คือรายงานตามตรงแล้วก็แต่ว่าซอกด้านในหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับปั๊มชัดเจน สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะครับผมเบ้าโช้คเรียงตัวครบรถไม่เคยโหลดเตี้ยหรือว่าแต่งเตี้ยใดๆนะครับ ดูจุดน็อตต่างๆนะครับของไฟไม่เคยแกะคานนะฮะตรงๆสวยๆนะครับรูกลมๆคมๆแบบนี้นะครับน็อตไฟจุดสำคัญต่างๆไม่เคยแกะไม่เคยขยับ นี่ครับจุดน็อตไม่เคยแกะนะครับนี่ครับดูรายละเอียดสวยๆเลยนะครับคันนี้ได้เดิมหมดนะครับเช็คให้แล้วนะครับคันนี้น่าใช้มาก 519,000 กับไมล์แค่ 60,000 นะครับอัลติส 1.6 รุ่น G ปี 2019.20 นะครับใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รับรองอยู่ไม่นานนะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ